ใครก็ได้ นิมนต์ไปจำพรรษาหน่อย
แม่นหยังไร
<laughs> ยังว่างอยู่ นิมนต์ไปจำพรรษาอยู่บ้านหน่อยคันนี้ นะอยู่นี่ก็สองคันแล้วสีเหลือง <laughs> อ้าวนะจะเข้าพรรษาแล้วเอาไปจำพรรษาหน่อย นะนิมนต์แกไปหน่อยนะฟรีดาวผ่อนเริ่มต้น 7,000 ฉลามบกสีเหลืองเม้น นะล้อแม็กเทพเทพ TE 37นะเอาครับพี่น้อง นะสายธรรมะทั้งหลาย
ครับ
ธรรมะอยู่ในจิตใจ
อืม
นะแต่ว่าในใจซิ่งไปด้วย
อืม
<laughs> ธรรมะสายซิ่งนะเข้าแก๊ปตัวนี้มันเหมาะสมกับไอ้เสียมนะจิตใจเป็นธรรมะ
พวด
นะแต่ว่านะบุคลิกอาจจะดูเหมือนคนซิ่งคนแรงหน่อย <laughs>
มึงอะติดอายวัยมุกเพื่อนเลย
บุคลิกมันเหมือนไอ้ต้องขับตัวนี้ครับพี่น้องใครที่บุคลิกเหมือนไอ้ช่วยนิมนต์ไปหน่อย
เออ เออ แม่นบ่
นิมนต์ไปหน่อย <laughs> เอาโชว์ซะหน่อยนะแม่ไปดู โอ้โห เสียงผู้ใดเขา
โอ้ หนูหู กูสิเอาลูกนอนเออ
อ้าว เหรอ ฟรีดาวผ่อนเริ่มต้น 7,000 นะ เปิดเครื่องยัง
หมดแล้วครับ
เปิดอยู่แล้วเพราะมันปิดไม่ได้ <laughs> ปิดฝาโปไม่ได้ อ้าวทุกอาชีพฟรีดาว นะเอาไปจำศีลอยู่บ้านนะครับพี่น้อง
ครับ
นะ กิจนิมนต์นะเอาไปเลย
อ่า
บัตรประชาชนใบเดียว <laughs> ไม่ต้องจ่ายค่าซุงค่าซองกิจนิมนต์
อ่า
นะเอาแค่บัตรพอใบเดียว
ครับ
นะไม่มีค่าใช้จ่าย นะจัดได้ทุกอาชีพมาเลย นะหลวงพ่ออย่าโทรหาเสียมเยอะนะ <laughs> หลวงพ่อต้องหาญาติโยมซื้อนะหลวงพ่อถ้าจะเอาคันนี้ไปเป็นกิจนิมนต์อยู่วัด <laughs> ถ้าเป็นผมนะ ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ดูอยู่นะผมจะซื้อคันนี้
อ่า ถวายวัด
ถวายวัดไปเลย <laughs> ซื้อถวายวัดนะให้หลวงพ่อไปทำกิจนิมนต์
เออ
นะแล้วท่านก็จะได้บุญด้วยผู้ใหญ่บ้านที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ ช่วย <laughs> หากองพระป่ามาสนับสนุนด้วย
เออ
<laughs> เรียกว่าไอ้เสมอยากจะได้ไปถวายอยู่ขออนุญาต
อืม
เจ้าก็ถวายให้ฟรีได้บ่บ่ได้บ่ได้เด้อพี่น้องบ่ได้บ่ได้
ติดหนี้บริษัทยังหลายอยู่จ้ะ
ไอ้ติดหนี้บริษัททั้งหลายอยู่ยังใส่หนี้ก็บ่เบิดครับนะมาดูรอบๆกัน นะโอ้โหแคปราคาร์บอนฝากระโปรงสวยงาม ห้องเครื่องแต่งมาเล็กน้อย มักจะสีมันนี่เหรอวะ
อืม
นะชุดสี100%เต็มไม่มีบิดพลิ้ว ไม่มีริ้วรอยจ้ะ
อืม
นะสายเหลืองทั้งหลาย นะ 1.9 นะฉลามบกนะออกรถ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียวฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนนะจัดได้ทุกอาชีพเข้ามาเลยครับนะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภ.กรีดยางขับวินขับแก๊บขับ6 ล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพ นะเอากิจนิมนต์ไปหน่อยฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียวผ่อนเริ่มต้น 7,000 อ้าวแชร์ไปวัยรุ่น